สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับการลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลัก มีการกระจายนะคะ จะเป็นยังไงนะคะครูจอยมีกล่องนะคะ ทั้งหมดอยู่ 27 กล่องนะคะ แล้วครูจอยใช้ใส่ของไปแล้ว 9 กล่องนะคะครูจอยอยากรู้ว่าต้องจัดของใส่เพิ่มอีกกี่กล่องจึงในกล่องทั้งหมด 27 กล่องจึงจะมีของครบทุกกล่องนะคะครูจอยให้เด็กๆหาคำตอบได้ยังไงเอ่ย เมื่อกี้เรามีกล่องทั้งหมดเท่าไหร่คะ 27 นะคะ ใส่ของไปแล้ว 9 27 มากกว่า 9 อยู่เท่าไหร่นะคะ 27 มากกว่า 9 อยู่เท่าไหร่ เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 27 ลบ 9 เท่ากับตัวไม่ทราบค่านะคะ 27 ลบ 9 นะคะ เราสามารถทำได้นะคะ โดยครั้งนี้ครูจอยใช้มัดไม้นะคะ ในการหาคำตอบ 10 20ครูจอยขออ่านเป็น 10 20 นะคะ ไม่ 1 10 2 10 แล้วนะ เป็น 10 20 20 แล้ว 21 22 23 24 25 26 27 27 จะไปลบออก 9 อ้าวมีมัดไม้ มีแท่งไม้อยู่ข้างนอกที่ไม่ได้มัดแค่ 7 เอง มันไม่ครบ 9 ทำยังไงดีเอ่ยครูจอยต้องมากระจายมัดไม้ที่จำนวนเต็ม 10 อีก 1 มัด เพื่อที่จะนำมาหาคำตอบนะคะครูจอยขอใช้เฟรมถัดไปนะ เพราะว่าจำนวนพื้นที่มันไม่พอนะคะ จากนั้นนะคะ 10 แล้วมัดที่ 2ครูจะแยกออกมาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ แล้วก็เดิมอีก 7 ก็จะได้เป็น 10 20 แล้วก็ 27 เหมือนเดิมนะคะ เอาออกไปนะคะครูจะเอาออกไปที่ 9 นะคะ ออกไปเลยวงกลมสีแดงมาทับหมายถึงว่าครูจะเอาออกไปแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอาออกไปที่ 9 นะคะ จากนั้นคำตอบที่เด็กๆจะหาได้นะคะ เราหาได้จากจำนวนไม้ที่อยู่ข้างนอกนะคะ นับช่วยครูจอยหน่อยนะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นได้ว่า 27 ลบ 9 ได้คำตอบเท่ากับ 18 นะคะ มีทั้งหมด 27 เราออกไป 9 เหลือที่ 18 นะคะเด็กๆเราหาคำตอบของ 60 ลบ 9 นะคะ 10 20 30 40 50 แล้วก็ 60ครูจอยจะนำมาลบ 9มัดไม้ครูจะมัดไว้เต็ม 10 แล้ว เราต้องทำยังไงคะ เรามากระจายที่ 1 มัดนะคะ เพราะฉะนั้นมัดไม้ที่เหลือมัดเต็มๆก็จะมี 10 20 30 40 50 นะคะ มัดที่ 6ครูจะเอามากระจายออกเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ กระจายออกมายังเป็นจำนวน 60 เหมือนเดิมนะคะ แต่ครูจะกระจายมัดไม้อันนึงออกมาเพื่อที่จะมาหาคำตอบนะคะ จากนั้นเราออกไปเท่าไหร่คะ ลบออกไป 9 ก็คือเราเอาออกไปที่ 9 จะเหลือมัดไม้อยู่ทั้งหมดนะคะ 10 20 30 40 50 51 นะคะ ดังนั้นคำตอบของ 60 ลบ 9 เท่ากับ 51 นะคะ ครูจะให้เด็กๆหาคำตอบของ 44 ลบ 5 นะคะ 44 ลบ 5 มัดไม้เหมือนกัน 10 20 30 40 1 2 3 4 นะคะ 44 ลบ 5 ลบไม่ได้ครูจอยมากระจายมัดไม้ มัดสุดท้ายออกมาเป็นจำนวน 10 นะคะ แล้วก็เดิมนะคะ ก็จะเป็น 10 20 30 40 4 นะคะ เอาออกไปที่ 5 นะคะ ก็จะเหลือไม้ทั้งหมด 10 20 30 31 32 33 34 35 36 37 38 แล้วก็ 39 ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆดูดีๆนะครูจะให้เด็กๆหาคำตอบของ 32 ลบ 7 นะคะ ครั้งนี้ครูจอยใช้ความสัมพันธ์นะคะครูจะแยกออก 32 ออกเป็น 20 กับ 12 นะคะ เพื่อที่จะนำจำนวนของ 12 มาลบออกกับ 7 ก่อน 12 ลบ 7 เหลือที่ 5 นะคะ จากนั้นตัวเลขที่เหลือก็คือ 20ครูจะเอา 20 มาบวกกับผลลบของ 12 ลบ 7 ก็คือ 5 จะได้เป็น 20 บวก 5 ได้คำตอบเท่ากับ 25 นะคะ ดังนั้น 32 ลบ 7 ได้คำตอบเท่ากับ 25 นะคะเราลองหาอีก 40 ลบ 8 นะคะ 40 ลบ 8ครูจอยกระจาย 40 แยกส่วนย่อยส่วนรวมของ 40 เป็น 30 กับ 10 นะคะ จากนั้นครูจอยนำ10 มาลบออกกับ 8 เหลือเท่ากับ 2 นะคะ ตัวเลขที่เหลือที่ครูจอยยังไม่มาทำอะไรเลยก็คือ 30ครูจอยนำ30 มาบวกกับผลลบของ 20 กับ 8 ก็คือ 2 นะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 32 นะคะ ดังนั้นเด็กๆเห็นได้ว่า 40 ลบ 8 ได้คำตอบเท่ากับ 32 นะคะ เด็กๆจะสามารถหาคำตอบของการลบจำนวน2หลักด้วยจำนวน 1 หลักในครั้งนี้นะคะ ได้โดยการใช้การเอาออกแล้วหาจำนวนที่เหลือ หรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เพื่อที่จะใช้ในการหาคำตอบได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปถัดไปเราจะใช้วิธีการไหนในการหาคำตอบของการลบจำนวน2หลักกับ1หลักที่มีการกระจายนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกทำบ่อยๆนะคะ แล้วเราค่อยพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ